ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู ลอบดักปลานะครับผม อันนี้ที่ของชาวบ้านเขาทำไว้นะครับ รอจังหวะน้ำขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเอาลง นะครับผม หย่อนลงไปในน้ำนะครับ ผูกเชือกไว้ทำเป็นสัญลักษณ์ แกลลอนเป็นโฟม นะครับ ให้รู้ว่า มีลอบอยู่ตรงนี้เวลา เรือจะได้ไม่ ตัด โดนเชือกนะครับผม ดูทางนี้นะครับ มันก็เหมือนไซนะครับผม ครับเหมือนไซ ความยาวก็ประมาณ สามเมตรนะครับผม ตัวหนึ่งประมาณสามเมตรนะครับ นี่ครับ แอดมินไม่ได้ทำเองนะครับ <laughs> เป็นของชาวบ้านนะครับ เป็นของชาวบ้านชาวประมง นะครับ แถวนี้นะครับ แอดมินเพิ่งจะฟื้นไข้นะครับผม จิตใจผ่องใส ก็ลงมาถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆชมนะครับ เนี่ย อันนี้ลอบดักปลานะครับ ดูเลยนะครับเนี่ย เป็นงาน ดี ไอ วาย เป็นงานคิดความคิดสร้างสรรค์นะครับ หล่อเลี้ยงชีวิตนะครับ ทำมาค้าขาย ของชาวบ้าน ลุ่มแม่น้ำโขง นะครับ ที่อยู่ แห่งนี้แล้วก็หลายอีกหลายที่นะครับผมนะครับ ทำลักษณะคล้ายๆกัน บางทีก็ทำเป็นวงกลมนะครับ บางทีก็ทำเป็นครึ่งวงกลมนะครับ แบบครึ่งวงกลมก็มีนะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับ โอเค นี่แหละครับวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ เพื่อนๆ เอาคลิปมาให้ดู คร่าวๆครับ